หัวหน้ากลุ่ม 13 สสใต้พรรคพลังประชารัฐครับ
กลุ่มด้ามขวาน
กลุ่มด้ามขวานนี่เขาบอกโอ้โหผมมาดูแล้วเนี่ยกลุ่มเราไม่มีใครเหมาะสมที่จะเป็นรัฐมนตรีเลย
กลุ่มนี้ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะเมื่อมีกระแสข่าวการปรับครม.เนี่ยกลุ่มด้ามขวานนี่ออกมากลุ่มแรกๆเลย
คือประโยคหนึ่งที่ซ้ำกันเลยคือ พวกเรามีสสต้อง13 คน
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่มีรัฐมนตรีแล้วยังไงอ่ะ
มันต้องมีสสสัดส่วนภาคใต้บ้าง
ไม่งั้นจะสู้ประชาธิปัตย์ก็ได้ประชาธิปัตย์เขามีรัฐมนตรีภูมิใจไทยก็มี
อุตส่าห์ไปตีเมืองเข้ามาเนี่ย
ตีมือมาได้แล้วเนี่ยไม่
ไม่มีอะไรให้เราติดไม้ติดมือบ้างหรือ
แต่รอบนี้มาแปลกคุณนันทิยา
ล่าสุด <laughs>
พันเอกสุชาติจันทรโชติกุล จันโชติกุลเนี่ยนะครับจันทโชติกุลผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐด้วยนะครับและเป็นหัวหน้ากลุ่ม ตัวจริงเลยนะฮะของ13 สสใต้ของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ที่สำคัญนะ อันนี้ตำแหน่งนี้เนี่ยไปปลดท่านไม่ได้เลย
อืม
เพื่อนร่วมรุ่น
อ๋อ
เตรียมทหาร 12 กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ๋อค่ะค่ะ
นะ ก็ มีรายงานว่าได้เข้าไปพบนายกที่ทำเนียบรัฐบาลนะแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบว่าพอดีเดินทางมากรุงเทพนะ
อืม
ก็เลยถือโอกาสมาพบนายกเพื่อขอพรให้ในวันคล้ายวันเกิด3 มีนาคมแล้วก็พูดคุยกันตามประสาเพื่อนก็ไม่มีเรื่องการเมืองอะไรนะท่านก็ยืนยันว่าคุยกันแบบเพื่อนฝูงกันเนี่ยนะก็นะ
อืม
มาหาพอดีขึ้นมากรุงเทพพอดีปกติอยู่ใต้ไง
อ๋อเลยมาเจอเพื่อน
มากรุงเทพก็ต้องไปแวะไปหาเพื่อนที่ชื่อประยุทธ์หน่อย
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่ที่ทำงานอยู่ทำเนียบรัฐบาล ทำนองนั้นนะครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าในโควต้า เรื่องของโควต้าภาคใต้ของพลังประชารัฐเนี่ยนะครับ ท่านก็ยืนยันว่าไม่มีการพูดคุยเรื่องการปรับครม.กับนายกรัฐมนตรีนะ แล้วเรื่องโควต้าเนี่ยก็เห็นควรให้นายกเลือกคนที่เหมาะสม หากเสนอชื่อผมผมก็ไม่รับ
เอานี่ไงถึงบอกว่าเป็นครั้งแรก
นี่ โอ้โหนี่
ค่ะ
ควรให้คนที่เหมาะสมจะดีกว่า คิดว่าการเมืองเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะแล้วรัฐมนตรีเป็นคนที่ไหนก็ได้เพราะสามารถดูแลประชาชนได้หมด การที่บอกว่าต้องมีรัฐมนตรีตามภาคนั้นถือเป็นค่านิยมเก่าๆเมื่อไม่มีคนที่เหมาะสมก็ไม่ควรไปฝืน ในเมื่อภาคใต้ไม่มีเราก็คงต้องยอมรับ
อืม
นะ โอ้นี่ คือเอาว่าตามถ้อยกระทงความที่พันเอกสุชาติว่านะ
ค่ะ
ผมเห็นด้วยเลยนะ
ค่ะ
คือถ้าเราไปแบ่งว่าโอ้นี่ภาคนี้มีต้องมีสสรัฐมนตรีภาคนี้ ต้องเลิก เปลี่ยนชื่อกระทรวงเนี่ย เป็น
ฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงภาคเหนือตอนบน
อ๋อ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงภาคใต้ตอนบนตอนล่างตอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้หลักการนี้ก็ถูกนะ
เออเออ ค่ะ
คือรัฐมนตรีต้องเอาคนที่มีความรู้ความสามารถในกระทรวงที่ตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
จะไปคุมอยู่
อันนี้เห็นด้วย
มีวิสัยทัศน์คืออาจจะไม่ต้องรู้ในเชิงเทคนิคคือกระทรวงดีก็อาจจะไม่ต้องถึงขนาดเป็นแบบโปรแกรมเมอร์อะไรอย่างนี้ไม่ต้องแต่ต้องรู้ว่าจะต้องไปทำอะไรที่นั่นวิสัยทัศน์เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ เออ
กระทรวงศึกษาธิการที่ตอนนี้คนในสังคมกำลัง ห่วงใยมากว่าต้องหาคนมือดีๆนะอย่าไปคิดแต่เรื่องโควต้าอย่างเดียวนะกระทรวง DES เนี่ยกำลังอย่างที่ผมบอกว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่
อืม กำลังสู้กับใคร
เพราะฉะนั้นคนที่ไปนั่งกระทรวง DES เนี่ยต้องทันต้องไว ต้องเฉียบคม
คืออย่าคิดแต่เรื่องความสัมพันธ์หรือโควต้าหรืออะไรนะ
นี่พันเอกสุชาติพูดได้ดีมากเลยนะครับนะบอกว่านี่มันเป็นโอ้โหการเมืองแบบเก่าไอ้เรื่องโควต้าเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องภาคใต้จบไป
แล้วนอกจากนั้นยังบอกอีกว่าไอ้เรื่องมุ้งเหมือนกันนะที่คุณปรเมศบอกเนี่ยในบ้านมีมุ้งในมุ้งมีห้องมีหมอนมีอะไรมันโบราณ
นั่น
พันเอกสุชาติบอกที่คุณพูดมันโบราณ <laughs> บอกว่าไม่เห็นด้วยที่พรรคการเมืองจะมารวมกันเป็นมุ้งเป็นกลุ่มแล้วมาเรียกร้องวิธีนี้มันโบราณไปแล้วทุกวันนี้ต้องดูความเหมาะสมตนเองไม่เคยยึดกับตำแหน่งขอทำการเมืองได้อยู่กับชาวบ้านก็พอนะคะ
โอ้นี่นะครับ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
นี่
นี่เขาปฏิรูปตัวเองแล้ว
ขอแบบนี้แล้วคิดแบบนี้จริงๆ อีกสัก300คนในสภาได้ไหม
ขอหมดเลยนะ
อะ
ขอทั้งหมดเลยนะ
เอาหมดเยอะไปเอา300พอ
<laughs> คุณก็มักน้อย
ให้เหลือจำนวนเหลืออีก จำนวนหนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
ไว้เป็นข้อเปรียบเทียบ
อ๋อ
นะ
เราก็มีความหวังนะ
ครับ
กับเรื่องของการปฏิรูปพรรคการเมืองแล้วก็นักการเมืองนะคะ